คุณครูให้เรียงลำดับนิ้วแบบว่า เดี๋ยวจะทำแบบธรรมดาก่อนถ้าเกิดว่าธรรมดาได้ละหรือทำแบบที่คุณครูบอกว่าถ้าเกิดว่า เอ่มเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้แล้วก็ต้องทำอันนี้แบบเหมือนมันท้าทายขึ้นยากขึ้น
อ่าโอเคมาเริ่ม
อันนี้คือแบบธรรมดา
โอเค เราแบบยากขึ้นทำยังไง
ยากขึ้น อันแรกคืออันนี้ เออ ตอนแรกเราใช้สามนิ้วนี้ใช่ไหม ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นสามนิ้วนี้แทน
โอเค
แล้วก็อันนี้กับอันนี้
อืม
ให้ใช้เป็น ตอนแรกใช้แบบใช้แค่ นี้ใช่ไหม แต่ครั้งนี้เอาเลเอานิ้วโป้งออกไป ใช้แค่สีนิ้วนี้
โอเค เอาใหม่ อีกรอบสิคะ
<laughs> สามแล้วก็สี่ห้าหก
โอเค สุดยอดเยี่ยม
เก่งอ่ะ
เก่งมาก